เราจะพูดถึงในเรื่องความคล้ายต่อนะคะ ทีนี้นักเรียนรู้ไปแล้วความคล้ายก็คือรูปสองรูปมันจะคล้ายกันก็ต่อเมื่อต้องมีอะไรเหมือนกันคะ รูปร่าง รูปร่างมันต้องไม่เปลี่ยนไปจากเดิม แต่ขนาดสามารถเปลี่ยนไปได้ เป็นเล็กเป็นใหญ่เป็นใหญ่เป็นเล็ก แต่รูปร่างต้องเป็นรูปร่างเหมือนเดิมเมื่อเวลาที่มันขยายใหญ่ เราจะเรียกว่าสองรูปนั้นมันคล้ายกัน ทีนี้ เวลาเราจะพิสูจน์ว่ารูปเรขาคณิตสองมิติเนี่ยว่ามันคล้ายกันหรือไม่คล้ายเราสามารถพิสูจน์ได้สองอย่าง แบบที่หนึ่งคือ มุมทุกมุม เดี๋ยวนะ มุมทุกมุมต้องมีขนาดเท่ากัน ถ้ามุมทุกมุมมีขนาดเท่ากันน่ะ เราสามารถสรุปได้ว่าสองรูปนี้มันคล้ายกัน เช่นครูให้รูปสามเหลี่ยมตรงนี้มา รูปที่หนึ่ง อันนี้30องศา 30องศา อันนี้120องศา รูปที่สอง 30องศา 30องศา 120องศา ถ้ารูปสองรูปมีขนาดมุมเท่ากันแบบนี้ก็คือมุมที่มันเป็นคู่สมในกัน คำว่าคู่สมในกันก็คือมุมที่มันตรงกันมีขนาดเท่ากัน อย่างมุมนี้ต้องเท่ากับมุมนี้โอเคไหมคะ มุมนี้ต้องมีขนาดเท่ากับมุมนี้ แล้วก็มุมนี้ต้องมีขนาดเท่ากับมุมนี้ เพราะฉะนั้นมุมทุกคู่มันต้องมีขนาดเท่ากัน เราถึงจะสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมรูปที่1คล้ายกับสามเหลี่ยมรูปที่2เวลาเราเขียนสัญลักษณ์รูปที่1คล้ายกับรูปที่2สัญลักษณ์ความคล้ายเขียนแบบนี้เป็นตัวหนอนที่มีขีดเดียว แต่ถ้ามี2ขีดแบบนี้เราเรียกว่าอะไรคะ ค่าประมาณถูกปะถ้าเป็นอย่างนี้เราเรียกว่าเท่ากันทุกประการแต่ถ้ามีขีดเดียวแบบนี้มันคือความคล้ายแปลว่ารูปสองรูปมันคล้ายกัน แต่ถ้าเผอิญว่ารูปที่สองมันเป็นแบบนี้ รูปที่สองมุมนี้คือ60องศา60องศา มุมนี้60องศา ครูถามว่ารูปที่1กับรูปที่2คล้ายกันไหม ไม่คล้ายถูกป่ะ เพราะขนาดมุมมันทำไม ไม่เท่า มุมตรงนี้30แต่มุมตรงนี้เท่าไหร่60มันต้องเป็นมุมคู่สมในกันโอเคไหม มุมตรงนี้30อันนี้60แปลว่าไม่เท่ากันแล้ว มุมตรงนี้30ตรงนี้60ก็ไม่เท่า มุมตรงนี้120แต่ตรงนี้คือ60ก็ไม่เท่า เพราะฉะนั้นรูปที่1ไม่คล้ายกับรูปที่2อันนี้คือความคล้ายโอเคไหมคะ ก็คือมุมทุกมุมต้องมีขนาดเท่ากัน ต่อมาอย่างที่2คือเราดูด้าน ความยาวของด้าน มันสามารถย่อเล็กย่อให้ใหญ่ลงได้ใช่ปะแต่ขนาดมุมต้องเท่าเดิมนะ พอทีนี้มันย่อเล็กย่อใหญ่ มันจะมีความยาวของด้านเปลี่ยนไป แต่มันจะเปลี่ยนไปยังไงก็คือมันต้องเป็น ความยาวด้าน ความยาวด้าน ต้องเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน เมื่อมันขยายมันจะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน เช่น ครูให้รูปที่1มาเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปที่2ก็เป็นรูปสามเหลี่ยม ครูให้ด้านนี้ยาว2ด้านนี้ยาว3ด้านนี้ยาว4อ่ะ แล้วทีนี้ครูให้ตรงนี้ยาว4ด้านนี้ยาว6ด้านนี้ยาว8ดูนะ เวลาเราจะเช็คว่ามันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน เราต้องจับด้านคู่สมในก่อน ด้านนี้สมในกับด้านนี้ถูกไหมคะ ต่อมาแบบหนึ่งด้านที่ยาว3สมในกับด้านที่ยาว6โอเคไหมต่อมา ด้านที่ยาว4สมในแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะด้านที่ยาว4สมในกับด้านที่ยาว8ทีนี้เวลาเราจะเช็คว่ามันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันไหมเราก็ต้องเอามาเขียนก่อน จะได้ว่า2ส่วนอะไรคะ2ส่วน4เท่ากับ3ส่วน6เขียนคู่สมในของด้านอะเท่ากับ4ส่วน8ลองเช็คซิว่าแต่ละค่ามันมีค่าเท่ากันไหมครูก็ตัดทอนอันนี้ได้เท่าไหร่1ส่วน2เอา3ตัด3 1 3 3 2 6ก็1ส่วน2เท่ากับเอา4ตัด4 1 4 4 2 8 1ส่วน2จะเห็นว่าทุกค่าทุกอัตราส่วนของความยาวของด้านทั้งสองรูปมันเป็นเท่าไหร่1ส่วน2เท่ากัน อย่างเงี้ยเราเรียกว่าความยาวของด้านมันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน ถ้ามันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันแล้ว แปลว่ารูปที่1ทำไมคะ คล้ายกับรูปที่2หรือใครจะมองอย่างนี้ก็ได้2ไปยังไงถึงเป็น4มันก็คือคูณ2คูณ2ทุกด้านถูกปะด้านนี้3คูณ2ก็ได้6อันนี้4คูณ2ก็ได้8อย่างเงี้ยเราเรียกว่าอัตราส่วนที่เท่ากัน